เรียนไทยกับครูเบนซ์วันนี้ เรื่องอักษรสามหมู่และการผันเสียงวรรณยุกต์ อักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นะครับ หมายถึงการแบ่งพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว ออกเป็นสามหมู่ประกอบด้วย อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ นักเรียนทราบไหมครับว่าทำไมเราจึงต้องแบ่งหมวดหมู่ของอักษร การที่เราแบ่งหมวดหมู่อักษรนะครับ เพื่อประโยชน์ในการผันเสียง เพราะตัวอักษรแต่ละตัวมีความสามารถในการผันเสียงวรรณยุกต์ไม่เหมือนกัน อักษรกลางครับ มี เก้า ตัว พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ประกอบด้วย กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปา และออ่าง ส่วนมากเราจะท่องให้ติดปากว่า ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง ท่องไปพร้อมกับคุณครูเบนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง มาต่อกันที่อักษรสูงนะครับ อักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ประกอบด้วย ผอผึ้ง ฝอฝา ทอถุง ทอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอบฤษี สอศาลา หอหีบ และชอชิงครับ มักท่องให้ติดปากนะครับว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อีกครั้งนะครับ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน นักเรียนลองสังเกตดูนะครับว่าคำบางคำในประโยคที่เอาไว้ท่อง จะมีตัวอักษรหลายตัวแฝงอยู่ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสารนะครับ มีสอเสือ สอบฤษี และสอสารานั่นเอง มาต่อกันที่อักษรต่ำนะครับ อักษรต่ำนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำเดี่ยวมี สิบ ตัวครับ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญประกอบด้วย งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า รอจุรา และลอลิง หรือท่องติดปากกันว่า งูใหญ่ นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลก นักเรียนลองท่องตามครูเบนนะครับ งูใหญ่ นอนอยู่ ณริมวัดโมรีโลก มาต่อกันที่อักษรต่ำคู่เลยนะครับ อักษรต่ำคู่นั้นเป็นอักษรที่มีเสียงใกล้เคียงกับอักษรสูง จึงถูกเรียกว่ามีคู่ มีด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ ตัว คือ พอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ทอผู้เฒ่า ทอนางมนโท ทอธง ซอโซ่ ชอช้าง ชอเชอ และฮอนกฮูกครับ ที่เราเรียกว่าเป็นอักษรต่ำคู่นั้น นักเรียนลองสังเกตดูนะครับว่า เสียงของพอพาน เป็นเสียงพอ ใกล้เคียงกับเสียงผอ ซึ่งเป็นตัวผอผึ้งที่อยู่ในอักษรสูงนั่นเองครับ อักษรต่ำคู่นะครับ มักจะท่องกันติดปากว่า พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ นักเรียนลองท่องไปพร้อมกับครูเบนอีกหนึ่งครั้ง พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ
เข้าใจบทเรียนกันใช่ไหมครับนักเรียน ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะครับ นักเรียนก็จะสามารถเอาหมู่อักษรเนี่ยไปผันวรรณยุกต์ได้อย่างถูกต้อง และเมื่อเราผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้องนะครับ เราก็จะสามารถเขียนคำไทยได้อย่างถูกต้องเช่นเดียวกัน เอาละครับ เราไปเรียนการผันวรรณยุกต์กันต่อเลยดีกว่า
ขอบคุณพี่สิงโตมากเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะครับ นักเรียนต้องทราบก่อนว่าวรรณยุกต์นั้นมีทั้งหมดกี่เสียงและกี่รูป เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันกับพี่กระต่ายครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ วรรณยุกต์ไทยของเรานะคะ ถูกแบ่งออกเป็นห้าเสียงสี่รูป ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ส่วนรูปนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่รูป นั่นก็คือรูปเอก รูปโท รูปตรี และก็รูปจัตวานั่นเองค่ะ
มาดูกันที่การผันวรรณยุกต์อักษรกลางเลยนะครับ อักษรกลางครับนักเรียนสามารถผันเสียงวรรณยุกต์ได้ครบทั้งห้าเสียงเลย แล้วก็ใส่รูปวรรณยุกต์เนี่ยตรงกับเสียงที่นักเรียนพูดได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากา กออากา เมื่อผันวรรณยุกต์นะครับ ก็จะผันได้ครบเลยทั้งห้าเสียงนั่นก็คือ กา กา ก้า กา กา และใส่รูปวรรณยุกต์ตรงกับเสียงของวรรณยุกต์ได้เลย หรือคำว่าจาน เวลาผันก็จะเป็น จาน จาน จ้าน จาน จาน เวลาที่เราผันนะครับ การเติมวรรณยุกต์เนี่ย เติมตรงกับเสียงของวรรณยุกต์ได้เลย นี่คือลักษณะเด่นของอักษรกลางครับ มาต่อกันที่การผันวรรณยุกต์ของอักษรสูงนะครับ อักษรสูงสามารถผันเสียงวรรณยุกต์ได้เพียงแค่สามเสียงเท่านั้น นั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา โดยพื้นเสียงของอักษรสูงนั้นก็คือเสียงจัตวาด้วย สังเกตได้จากการที่เมื่อเราออกเสียงอักษรสูงในเสียงจัตวา ไม่จำเป็นจะต้องใส่รูปจัตวาลงไปครับ ยกตัวอย่างคำแรกคือคำว่าขาว คำว่าขาวนั้นสามารถผันได้ว่า ขาว ข่าว ข้าว คำว่าสงสามารถผันได้ว่า สง ส่ง ส่ง หรือถ้านักเรียนนะครับยังไม่สามารถที่จะผันสามเสียงได้ นักเรียนก็สามารถไปยืมอักษรต่ำคู่มาช่วยผันได้ เช่น ข่าว ข่าว ข้าว ขาว ขาว ในช่องสามัญกับช่องตรีที่ออกเสียงว่าคาว กับขาวนั้นเป็นอักษรต่ำคู่ที่มาช่วยในการผันครับ มาถึงการผันวรรณยุกต์ในอักษรต่ำนะครับ อักษรต่ำสามารถผันเสียงวรรณยุกต์ได้เพียงสามเสียง คือ สามัญ โท ตรี โดยเสียงโทนั้นจะใส่รูปเอก และเสียงตรีจะใส่รูปโท ส่วนเสียงสามัญไม่ต้องใส่รูปใดครับ ข้อนี้นะครับนักเรียนจะชอบงงกัน ให้จำง่ายๆนะครับนักเรียนว่าถ้านักเรียนอยากจะเขียนคำที่ขึ้นต้นด้วยพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ หรืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลก แล้วนักเรียนอยากจะเขียนเป็นเสียงโทให้ใส่ไม้เอก อยากจะเขียนเป็นเสียงตรีให้ใส่ไม้โทนั่นเองนะครับ อย่าจำสับสนนะครับ
หรือถ้านักเรียนนะครับยังไม่สามารถที่จะผันสามเสียงแบบนี้ได้ นักเรียนก็สามารถที่จะไปยืมตัวอื่นๆนะครับมาช่วยในการผันได้ เช่น หากเป็นอักษรต่ำเดี่ยว นักเรียนจะต้องไปยืมอักษรควบนะครับ พวกคำห่อนำมาช่วยในการผัน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเลียง นักเรียนก็สามารถผันได้ว่าเลียง เลียง เลี่ยง เลี้ยง เหลียง หรือถ้าเป็นอักษรต่ำคู่ ยกตัวอย่างคำว่าคู นักเรียนสามารถไปยืมอักษรสูงนะครับ ซึ่งมีเสียงใกล้เคียงกับอักษรต่ำคู่ของเรามาช่วยในการผันได้ เช่นคำว่าคูมีเสียงใกล้กับคำว่าขู ซึ่งเป็นเสียงขอไข่ นักเรียนก็สามารถผันได้ว่า คู ขู่ คู่ คู ขู เท่านี้ก็จะสามารถผันได้อย่างง่ายขึ้นแล้วครับ ต่อไปนะครับเป็นการผันวรรณยุกต์คำที่มีเสียงสั้นหรือคำตาย หากคำที่ต้องการจะผันเสียงวรรณยุกต์เนี่ยเป็นคำตายคำตายนะครับจะสะกดด้วยสระเสียงสั้น เช่นสระอะ สระเอะ สระโอ นะครับผม หรือมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กก กด กบ หรือกบฏ จะมีลักษณะที่ต่างกันออกไปดังนี้ หากเป็นอักษรกลาง เมื่อสะกดด้วยสระอะ จะออกเป็นเสียงเอก โดยไม่จำเป็นจะต้องใส่ไม้เอกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าจะ หรือเสียงโท ใส่ไม้โท ออกเสียงว่าจ้า และเสียงตรี ใส่ไม้ตรี ออกเสียงว่าจ๊ะ อักษรสูงนะครับ จะคล้ายคลึงกับอักษรกลาง นั่นหมายความว่า เมื่อเรานำอักษรสูงมาใส่ในสระเสียงสั้น ยกตัวอย่างเช่นสระอะ ไม่ต้องใส่ไม้เอก ขออะขะ แต่หากเป็นเสียงโท ให้ใส่ไม้โท ขออะขะ ไม้โท ค่ะ และอักษรสูงไม่สามารถผันในเสียงตรี เสียงจัตวา และเสียงสามัญ หากเป็นสระเสียงสั้นหรือคำตายครับ สุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คืออักษรต่ำ อักษรต่ำนั้น หากใส่สระอะอย่างเดียว พื้นเสียงจะเป็นเสียงตรี เช่นคำว่าคะ คออะคะ นออะนะ หากอยากให้ออกเป็นเสียงเอก จะต้องใส่ไม้เอกลงไป เช่น คออะคะ ไม้เอกค่ะ นออะนะ ไม้เอกนะ
นักเรียนคะการจะผันวรรณยุกต์ได้นะคะนักเรียนจะต้องรู้กันว่าอักษรแบ่งออกเป็นสามหมู่นั้นแต่ละหมู่มีตัวอักษรอะไรบ้างหลังจากที่นักเรียนจำได้แล้วนะคะว่าตัวอักษรในแต่ละหมวดหมู่นั้นมีตัวอะไรบ้างแล้วนักเรียนก็จะจำหลักการในการผันวรรณยุกต์ของแต่ละอักษรนั่นเองซึ่งเรียงจากง่ายไปหายากเนี่ยอักษรกลางจะง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอักษรสูงแล้วก็อักษรต่ำนั่นเองรวมไปถึงนักเรียนมันมีวิธีการผันวรรณยุกต์ในคำที่เป็นคำตายด้วยยังไงถ้านักเรียนอยากจะเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็เก่งในเรื่องนี้รวมไปถึงเขียนคำไทยได้อย่างถูกต้องทุกคำนักเรียนก็จะต้องตั้งใจเรียนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์แล้วก็อักษรสามหรือไตรยางศ์นั่นเองครับครูเบนเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็นักเรียนคนไหนที่ฟังคลิปตั้งแต่แรกมาจนจบคลิปเลยเนี่ยเรียกได้ว่าจะต้องชมเลยครับว่าเก่งมากๆแล้วก็แน่นอนว่านักเรียนฟังมาแล้วเนี่ยต้องเข้าใจอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ต้องตั้งใจเรียนด้วยนะครับวันนี้คุณครูเบนนะครับต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่กับเรียนไทยกับเบนนะครับผมในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ